สวัสดีครับ ผมไม้จากร้าน Type One นะครับ วันนี้ก็มาพบกับท่อลำโพงครับ เป็นท่อของยี่ห้อของแบรนด์ Tor นะครับ ติดตั้งโดย Type One Group ครับ คันนี้เป็น สองศูนย์สี่ ครับเดินท่อจาก Type One ด้วยนะครับ แล้วก็มีท่อลำโพงครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับ อันนี้เป็นเสียง ซี หกสาม นะครับ อ่า เสียงจะแบบทุ้มๆ มี backfire นะครับ เราสามารถเพิ่มลดเสียงได้หมดนะครับสามครับ อ่า อ่า โอเคครับ อันนี้ก็เสียง ซี หกสาม ประมาณนี้นะครับ สามารถลด dynamic ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเดินเบานะครับ อ่า หรือว่าตัว backfire นะครับ ก็สามารถเลือกเรียกได้นะครับ ว่าจะเอากี่ป๊อป อ่า มันจะมีประมาณสามป๊อป โอเคครับ ต่อไปก็เป็น เอ็ม สี่ ครับ ในส่วนของ เอ็ม สี่ นี่ก็สามารถเบา volume ได้เหมือนเดิม ไปเลยครับ อันนี้ก็เสียงสไตล์ M นะครับ ต่อไปก็เป็นเสียงของ Ferrari บ้างครับ สี่แปดแปด ครับ อ่าไปเลยครับ เสียงโหดมากนะครับ Ferrari นี่นะฮะ ไปเลยครับ อาร์ แปด ครับ จะโหดๆหน่อยนะครับ อาร์ แปด ตัวนี้เป็นเครื่อง วี แปด ครับ นี่ครับ อย่างที่ไฮไลท์ของเขาเลยก็คือเสียงเครื่องบินเจ็ตครับ อ่า เสียงเครื่องบินเจ็ต วีดเลย ตั้งหนักเบาได้เหมือนเดิมครับเครื่องบินเจ็ตนะครับ โอเคครับ ก็ท่านใดที่สนใจท่อ Tor นะครับ เสียงลำโพงแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อผมได้ตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับผม